โอ้โหน้ำเงินลงไม่ทันว่ะ ว่าจะไปต่อสวนความคิดตัวเองด้วยนะครับทั้งสวนความคิดทั้งทั้งเล่นตามเขาด้วยสวนเขาด้วยนะครับโหเขาป๊อกแปดเฮ้ยแต่เราสี่เฮ้ยชนเชโจ เฮ้ย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคาสิโนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆแอดเนี่ยตอนอัดอยู่เนี่ย จะทำเป็นคาสิโนนะครับซึ่งจะลงในเพจเล่นอย่างไรให้รวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆชาวสล็อตด้วยนะซึ่งวันนี้แอดจะมาเล่นอ่า บาคาร่านะครับผมด้วยทุน หนึ่งพัน บาทมาเล่นให้เพื่อนๆชมนะครับซึ่งเล่นอยู่บนเว็บ Ufagalaxy แปดสิบแปด นะเพื่อนๆผ่านค่าย Evolution Gaming นะครับเพื่อนๆมาโอ้โหเพิ่งออกคู่เลยว่ะออกคู่แบบนี้ผมขออนุญาตตามคู่เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้โหเวลามันช่างไวอืมสามตัดน่าจะตัดนะครับอืมแต่ขออนุญาตลงคู่ก่อน น่าจะตัดไปที่แดง อ่ะลงแดงเบาๆนะครับหนึ่งร้อยบาททุน หนึ่งพัน นะครับเพื่อนๆจำไว้ด้วยแอดก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเสียนะแต่ก็ได้เริ่มอัดคลิปไปแล้วมา น่าจะ
The first player
โอ้ยคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิกดีนะครับเพื่อนๆโอ้โห
and
เชดโดได้คู่นะครับอือหือ
to all the winners.
เฮ้ยมาดีนะครับมาดีนะ
So congratulations.
โอ้โหไม้แรกก็บวกมาห้าร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับเพื่อนๆ อืมโอ้โหเวลาก็ช่าง ช่างโอ้โหน่าจะลงไม่ทันขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วย โอ้โหเวลามันช่างไวว่ะ <laughs> ก็ speed บาคาร่าเนาะค่าย อีโว อืมดูสิห้าสี่เก้า บล็อกเก้านะครับโอ้โห ก็ยังพูดไว้อยู่เนาะว่ามันจะมีแดงมันจะมีแดงติ่งลงมาโอเคมาขอลงเสมอไว้ก่อนนะครับเขาแบบนี้เป็นเขาแบบหน้าตาเดิมๆนี่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะไปทางเสมอแล้วก็แนวโน้มไปทางน้ำเงินนะครับขอยัดก่อนนะโอเคโอ้ยัด ยัดผมกดลงไม่ทันนะอันนี้ต้องขอไปจริงๆจริงๆจะลงเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ลงตามที่เห็นนะกัน ห้าแต้มนะ เขาสองนะครับก็ยังยืนยืนอยู่โอ้โหเจ็ดแบบนี้น่าจะโอ้โหชิลครับเพื่อนๆอืมสามสองหนึ่ง เขาเป็นสามสองหนึ่งเดี๋ยวเอ่อแดงนะแอดจะลงที่แดงนะครับเดี๋ยวขอย้ำเลยเน้นๆไปเลย อ่ะ ดูสิ โอ้มันก็ช่างไวซะเหลือเกินโอ้โอ้โหเกือบลงไม่ทันอืมเสมอแล้วก็คู่นะครับเกือบลงไม่ทันนะ หก เจ็ดโอเคเราเจ็ดเขาหกเราโอ้โห โอ้โหสองแต้มว่ะ อืมเสียนะครับแพ้แพ้นะแพ้นะโอ้หายไปเลยเงินเดี๋ยวผมทบนะครับก็น้ำเงินสองมาเสร็จผมก็ขอย้ำที่แดงนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับเล่นเป็นตัวอย่างให้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเล่นตาม feeling ล้วนๆบอกเลยว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเขาไพ่นี้ก็เป็นแค่เรื่องคาดเดานะครับไม่มีการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้โอ้โหเขาแปดเห็นปะ โอ้รัวๆนะครับเสียแล้วนะครับอันนี้ก็เล่นให้เห็นชัดๆเลยนะแอดก็โอ้โหเป็นตามเขาเดิมนะดูนะเขาเดิมนะครับเห็นไหมตามเขาเดิมนะแต่แอดจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใจ ลองดูสิ ปกติมันต้องไปแดงเนาะขอยัดไปที่น้ำเงินดูนะครับสวนนะครับสวนเขาไพ่นะ ดูซิว่าสวนเขาไพ่จะใช้ได้หรือเปล่าห้าแต้มโอเคสวยงามเจ็ดโอ้โหสองว่ะเฮ้ยสองชนนะตอนนี้สองชนนะโจทย์ได้อะไร โจทย์ได้หกนะครับผมแปดหลังกูว่าแล้วโอ้โหผมเกือบลงแดงแล้วนะที่แรกคิดว่าจะไปลงแดงนะครับเพื่อนๆมาต่อเนื่องเลยครับผมอนุญาตลงคู่นะอย่างน้อยๆก็ได้ทุนคืนมาแล้วนะดอกเมื่อกี้ อ่าลงเสมอด้วยนะครับเป็นคานเนี้ยผมลงทั้งหมดนะ อืมนะโอ้โหน้ำเงินลงไม่ทันว่ะ ว่าจะไปต่อสวนความคิดตัวเองด้วยนะครับทั้งสวนความคิดทั้งทั้งเล่นตามเขาด้วยสวนเขาด้วยนะครับโหเขาป๊อกแปดเฮ้ยแต่เราสี่เฮ้ยชนเชโจ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยชัด โอ้โหเฮ้ยเข้าหมดเลยนะเพื่อนๆดูเงินนะครับ โอ้จะลงทันไหมเนี่ยเดี๋ยว ต้องตัดแล้วแหละต้องตัดแล้วแหละถ้าเสมอแบบนี้ทั้งเสมอทั้งคู่แบบนี้ผมคิดว่าจะตัดนะ ลงลงได้ห้าร้อยนะครับลงทันปะเนี่ย สี่
But I
เฮ้ยป๊อกแปดได้คู่อีกแล้วนะ แต่ว่าเราโอ้โหสองพันแปดแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเราเว้ยเฮ้ย
Congratulations to Congratulations to
เฮ้ย
Banker Pierre Wing.
อื มติ่งแดง แอดคิดว่าติ่งแดงจะลงนะเออ ไปดูกันซิว่าจะได้ป่ะ สามพัน นี้คือมีเลิกอะครับ แอดถือมา หนึ่งพัน ถ้วนๆนะครับกำไร สองพัน นี้ผมบอกเลยว่าทำงานเหนื่อยกว่านี้นะครับ สองแต้มโอเคมึงโกงเข้าโกงเข้าดิ ขอบเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหขออภัยในคำหยาบด้วยนะเพื่อนๆดูซิมันทำดูมันทำไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขาดห้าร้อยเนาะเดี๋ยวแอดจะลงทบให้ครบห้าร้อยเลยนะครับไม้นี้อืมไป ที่น้ำเงินโอ้โหลงไม่ทันนะลงไม่ทันนะว่าจะลงห้าร้อยคลิกได้แค่ครั้งเดียวขออภัยด้วยนะครับโอ้กู <laughs> โอ้โหป๊อกแปด เห็นไหมเพื่อนๆเลยจบไม่ได้เลยเห็นไหมยังขาดอยู่อีกอ่าเงินร้อยกว่าบาทเนาะยังขาดอีกร้อยร้อยกว่าบาทอะ <laughs> ไปไปที่แดงแล้วกัน ถ้าชนะไม้นี้ก็น่าจะรู้ๆกันนะครับผม อืม เป็นยังไงดูสิ มาปะ
Five
ปรึบปรึบปรึบ คิงเออ เขาโอ้โหเรายังไม่มีแต้มนะครับโอ้เขาแปดโอ้ยเราเจ็ดเสียอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหจะจบไม่จบนะเห็นไหม จะจบไม่จบนะยึกยึกยักยักอยู่ <laughs> อ่ะเนี่ยย้ำไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ก็ลงไปยัดไปเลยนะครับผมแอดยัดไปเลยนะโอ้โหห้าร้อยก่อนเลยเว้ยเออโอเคปัดเศษพอดีไป เป็นไงเป็นไง ดูสิ หกนะ เรานอนอยู่ที่หกเฮ้ยสวยครับผม โอ้โหสี่เข้าเชดโดเขาสี่เราห้าเว้ยห้าหลังเว้ยเพื่อนๆได้นะครับผม สามพัน กับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะยี่สิบห้าสตางค์ โอ้โหไหนไหนขอขอปัดหน่อยแล้วกันขอปัดเศษนะครับผมแอดขอปัดปัดเศษให้ชมนะดูสิถ้าได้ต่อก็จะไปต่อนะครับแต่บอกเลยว่าถึงเป้าหมายแล้วแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับอันนี้เล่นให้ชมเห็นเห็นเลยนะครับดูสิ แยกห้าสี่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสี่ สี่ชน ยังไงต่อเราหกเว้ย โอเคเฮ้ยได้ต่อนะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตปั้นต่อเลยเดี๋ยวจัดต่อเลยแต่ถ้าถ้าไม่ได้นะ ลงไปที่แดงนะครับผมดูจากเขาละ น่าจะตัดไปที่ปิงปอง ยัดไปเลยนะครับถ้าเสียเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะเพื่อนๆ ก็จะได้จบๆกันไปคลิป ดูสิ ไม่ค่อยแน่ใจนะคิดว่าเหมือนจะติ่งน้ำเงินลงว่ะ สี่เราแปดโอ้โหพอเก้า ต่อนะเพื่อนๆโอ้โห เชดโด สามพันห้า จัดไปเลยนะครับไม้นี้จัดไปเลยนะครับถ้าชนะได้ สี่พัน นะครับแอดจะจบที่ สี่พัน นะครับส่วนถ้าเสียก็จะจบที่ สามพัน นะครับโอเคไหม มาดูซิไปปิงปองจริงหรือเปล่าดูซิ สอง หก เราสองว่ะเขาหกว่ะเขานอนหกเราต้อง โอ้เราได้แค่ห้านะครับผมจั่วเข้าสามโอ้โหก็สรุปว่าผมถือทุนเข้ามา หนึ่งพัน บาทถอนที่ สามพัน นะครับเพื่อนๆอันนี้กดออกก่อนเลยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็อืม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวมีอะไรมาให้เล่นเดี๋ยวมีอะไรแนะนำให้เพื่อนๆรับชมกันกดอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคาสิโนสวัสดีครับ